สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ MercadoLibre กันครับ ยักษ์ใหญ่สายเทคแห่ง Latin America ที่ตอนนี้กำลังสร้างความปั่นป่วนให้นักลงทุนแบบสุดๆเลย เพราะผลประกอบการล่าสุดเนี่ยมันทั้งดีแบบสุดยอด แล้วก็น่ากังวลมากๆในเวลาเดียวกันครับ คือคำถามใหญ่ที่ทุกคนสงสัยเลยก็คือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ MercadoLibre ทำไมบริษัทที่รายได้พุ่งทะยานทำสถิติใหม่ แต่กำไรกลับออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันไว้ซะงั้น เรื่องนี้แหละครับที่ทำเอานักลงทุนนั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลย ดูสิครับ มันชัดเจนมาก ๆ เลยด้านหนึ่งเนี่ยรายได้โตขึ้นแบบถล่มทลายเลยนะ เกือบ 40%แต่พอหันมาดูอีกฝั่งกำไรต่อหุ้นหรือ EPS กลับกลายเป็นว่าพลาดเป้าไปซะงั้น ซึ่งเป็นอะไรที่ตลาดไม่ได้คาดคิดไว้เลยจริง ๆ แล้วที่น่าคิดไปกว่านั้นก็คือ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ แต่นี่คือไตรมาสที่ 2 ติดต่อกันแล้ว ที่กำไรของบริษัทออกมาน่าผิดหวังแบบนี้ การเกิดซ้ำสองครั้งติดเนี่ย มันเริ่มทำให้เรื่องนี้ดูไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ ถ้าเราลองไล่ดูไทม์ไลน์กันจะเห็นภาพชัดเลย คือช่วงปลายปีที่แล้วกับต้นปีนี้เนี่ยผลงานดีเยี่ยมมาตลอดชนะคาดการณ์ตลาดสวยๆเลย แต่พอเข้าสู่ 2 ไตรมาสล่าสุดเท่านั้นแหละ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับคำถามคืออะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้พลาดเป้า 2 ไตรมาสซ้อนกันแบบนี้ และที่ตอกย้ำความกังวลเข้าไปอีกก็คือตัวเลขนี้ครับลบ 23.8%นี่คือค่าเฉลี่ยที่นักวิเคราะห์พากันปรับลดคาดการณ์กำไรของบริษัทลงในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา คือขนาดผู้เชี่ยวชาญเองยังมองว่าแนวโน้มมันไม่ค่อยดีแล้วครับ ปรับลดความคาดหวังกันยกใหญ่เลยทีเดียว เอาละครับ ได้เวลามาเป็นนักสืบกันแล้ว เบาะแสแรกเลยที่จะพาเราไปไขปริศนานี้ มันซ่อนอยู่ในสงครามราคาของตลาด eCommerce ครับ โดยเฉพาะในสมรภูมิเดือดอย่างบราซิล คือถ้าดูจากมูลค่าการขายเนี่ยนะ MercadoLibre คือเจ้าตลาดเบอร์หนึ่งแบบนอนมาเลย ทิ้งห่างอเมซอนไปแบบไม่เห็นฝุ่น แต่ในตลาดที่ใหญ่ที่สุดอย่างบราซิล มันมีคู่แข่งตัวฉกาจอย่าง Shopee อยู่ครับ คือ Shopee อาจจะขายของได้มูลค่าน้อยกว่าก็จริง แต่ถ้านับกันที่จำนวนออเดอร์แล้วก็ Shopee คือผู้นำเลยครับ สถานการณ์มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ MercadoLibre เป็นเจ้าตลาดที่ต้องคอยตั้งรับ ในขณะที่ Shopee ก็บุกหนักมาก โดยเฉพาะในตลาดสินค้ากลุ่มราคาถูก ซึ่งเป็นจุดแข็งของเขาเลย งานนี้ MercadoLibre จะอยู่นิ่ง ๆ ไม่ได้แล้วครับ ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อตอบโต้กลับไป และนี่ก็คือไม้ตายของ MercadoLibre นะครับ โหดมาก ลดเกณฑ์ส่งฟรีในบราซิลจากเดิม 79 เรียลเหลือแค่ 19 เรียลเท่านั้น โอ้โห นี่มันคือการประกาศสงครามกับ Shopee ในตลาดของถูกแบบเต็มตัวเลยนะ แต่แน่นอนครับ การทำแบบนี้มันก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงปรี๊ด ซึ่งมันก็ไปกัดกินกำไรเต็มๆเลย แต่ถามว่ากลยุทธ์ที่แพงระยับนี้ได้ผลไหม ต้องบอกว่าได้ผลดีเกินคาดเลยล่ะครับ ยอดขายในบราซิลกับเม็กซิโกพุ่งขึ้นไป 42%แถมจำนวนคนซื้อหน้าใหม่ในบราซิลยังโตเร็วที่สุดในรอบหลายปีเลยด้วยซ้ำ นี่แหละครับคือภาพของการยอมเจ็บแต่จบ ยอมสละกำไรระยะสั้น เพื่อชิงส่วนแบ่งตลาดระยะยาวกลับคืนมา เอาละครับ มาดูกันที่เบาะแสที่ 2 กันต่อ เรื่องนี้เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ในธุรกิจฟินเทคเลยครับ เป็นการทุ่มเงินมหาศาลเพื่ออนาคต และแน่นอนว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวการสำคัญที่ทำให้กำไรหายไป เห็นตัวเลขนี้แล้วต้องร้องโอ้โหเลยครับ 11,000 ล้านดอลลาร์ นี่คือขนาดพอร์ตสินเชื่อทั้งหมดของบริษัทที่ชื่อว่า Mercado Crédito ครับ ตัวเลขนี้มันบอกได้เลยว่าบริษัทเอาจริงเอาจังกับธุรกิจนี้ขนาดไหน แล้วการเติบโตของพอร์ตนี้ก็คือ โตแบบก้าวกระโดดสุดๆ เลยครับ โตขึ้นถึง 83%เทียบกับปีก่อน ซึ่งการขยายตัวเร็วขนาดนี้ มันก็ต้องใช้เงินทุนตั้งต้นมหาศาลเลยนะครับ ทั้งเอาไปปล่อยกู้ ทั้งเอามารองรับความเสี่ยงต่าง เดี๋ยวขอแวะอธิบายคำศัพท์นิดนึงนะครับคำว่า NPL ratio หรือสัดส่วนหนี้เสียเนี่ย มันคือตัวชี้วัดสุขภาพของธุรกิจสินเชื่อเลย ถ้าตัวเลขนี้ต่ำๆหรือนิ่งๆ ก็แปลว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากครับ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งมากครับ คือถึงแม้จะปล่อยกู้เติบโตระเบิดระเบ้อขนาดนั้น แต่อัตราส่วนหนี้เสียหรือ NPL ของ MercadoLibre กลับนิ่งมาก อยู่ที่ 6.8%เท่านั้นเอง นี่มันแสดงให้เห็นเลยนะว่า ถึงจะโตเร็ว แต่ก็คุมความเสี่ยงได้อยู่หมัด ซึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับข้อมูลลูกค้าจำนวนมหาศาลที่พวกเขามีจากฝั่งอีคอมเมิร์ซนั่นแหละครับ และนี่แหละครับคือตัวการที่ทำให้กำไรพลาดเป้า 815 ล้านดอลลาร์ คือเงินที่บริษัทต้องกันสำรองไว้สำหรับหนี้ที่อาจจะกลายเป็นหนี้เสียในอนาคต คือพอพอร์ตมันใหญ่ขึ้น ก็ต้องการเงินสำรองมากขึ้นเป็นธรรมดา นี่แหละครับคือราคาที่ต้องจ่ายให้กับการเดิมพันครั้งใหญ่ในธุรกิจฟินเทค เอาละครับ และเราก็มาถึงช่วงเวลาอ๋อกันสักที เราจะมาดูกันว่าเบาะแสสองเรื่องที่ดูเหมือนจะแยกกัน ทั้งสงครามราคาอีคอมเมิร์ซและการทุ่มเงินให้ฟินเทคเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเชื่อมโยงกันเป็นสุดยอดกลยุทธ์หนึ่งเดียวได้อย่างไร หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่นี่ครับ สิ่งที่เรียกว่า flywheel effect หรือวงล้อขับเคลื่อน ลองนึกภาพตามนะครับ มันเริ่มจาก e-commerce ที่ดึงคนเข้ามาซื้อขายกันเป็นล้านๆคน ทุกการซื้อขายก็สร้างข้อมูลมหาศาลให้ระบบจ่ายเงิน ข้อมูลพวกนี้ก็ถูกส่งต่อไปให้ธุรกิจสินเชื่อทำให้ปล่อยกู้ได้แม่นยำขึ้น เสี่ยงน้อยลง และพอคนใช้บริการฟินเทคของเขาแล้ว ก็ติดใจจนกลับไปซื้อของใน eCommerce อีก มันคือวงจรที่หมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ การที่กำไรพลาดเป้าเนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวเลยแม้แต่น้อยครับ แต่มันคือเชื้อเพลิงที่บริษัทตั้งใจเติมเข้าไป เพื่อเร่งให้วงล้อนี้มันหมุนเร็วขึ้น ทรงพลังขึ้นสำหรับการเติบโตในระยะยาว มาถึงบทสรุปสุดท้ายกันแล้วครับ กับคำถามที่ว่า ไอ้ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อการเป็นเจ้าตลาดเนี่ย การยอมสละกำไรในวันนี้ มันจะคุ้มค่ากับอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าจริงหรือ
คือถ้าสรุปกลยุทธ์ระยะยาวของบริษัทแบบรวบรัดเลยนะ ก็คือ 1. ปกป้องและขยายตลาดอีคอมเมิร์ซให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม 2. โตในธุรกิจฟินเทคให้เร็วที่สุด 3. ใช้ข้อมูลที่มีทั้งหมดเนี่ยเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันให้เป็นระบบนิเวศที่ไม่มีใครสู้ได้ และสุดท้ายก็คือการสร้างป้อมปราการ หรือคูเมืองที่แข็งแกร่ง จนคู่แข่งไม่มีทางตามทันได้เลย
และดูเหมือนว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่จะซื้อไอเดียนี้ด้วยนะครับ คือถึงแม้กำไรระยะสั้นจะดูน่าเป็นห่วง แต่ดูสิครับ มีนักวิเคราะห์ถึง 23 คนที่ยังแนะนำให้ซื้อหรือซื้อให้หนักเลย มีแค่ 2 คนที่บอกให้รอดูไปก่อน และที่สำคัญคือ ไม่มีใครแนะนำให้ขายเลยแม้แต่คนเดียว ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญนี้ให้ไปลองคิดกันดูครับว่า สิ่งที่ MercadoLibre กำลังทำอยู่เนี่ย มันคือการลงทุนที่ชาญฉลาดเพื่ออนาคตที่ยิ่งใหญ่ หรือจริงๆ แล้วมันคือการเดิมพันที่อาจจะมีราคาแพงเกินไปกันแน่ เรื่องนี้คงต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงบไตรมาส 3 ของ MercadoLibre ปี 2025 สิ่งที่เห็นชัดคือ รายได้ของ MELI โตแรงกว่าบวก 39.5%จากปีก่อน แต่ EPS กลับต่ำกว่าคาดเป็นไตรมาสที่ 2 ติดต่อกันทำให้ราคาหุ้นช่วงไตรมาสนี้แทบไม่ขยับ นั่นทำให้นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามว่า โมเมนตัมการเติบโตที่เคยร้อนแรงของ MercadoLibre จะยังต่อเนื่องได้หรือไม่ ทั้งนี้กลุ่มธุรกิจ eCommerce และ Fintech ของ MELI ยังคงแข็งแกร่ง แต่การแข่งขันใน Latin America และต้นทุนต่างๆ ก็เริ่มสร้างแรงกดดันเพิ่มขึ้น สิ่งที่นักลงทุนควรติดตามต่อไปคือ การควบคุมต้นทุน การรักษากำไร และการปรับตัวของ MELI ในตลาดที่มีการแข่งขันสูง แม้ตัวเลข EPS จะต่ำกว่าคาด แต่พื้นฐานธุรกิจยังแข็งแกร่ง และนักวิเคราะห์ยังคงให้มุมมองเชิงบวกในระยะยาว สุดท้ายคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อ ให้ข้อมูลและศึกษาเท่านั้น ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการซื้อหรือขายหุ้นแต่อย่างใด หากคุณชอบคลิปแนววิเคราะห์หุ้นและเทคโนโลยีแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลงทุนอะไรดี เพื่อไม่พลาดคลิปวิเคราะห์หุ้นและข่าวตลาดเทคโนโลยีรายไตรมาสครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ